Rhythm Ekkamai Estate คอนโดมิเนียมสุดหรูใจกลางเอกมัย ที่พัฒนาโดยบริษัท เอ พี Thailand โดดเด่นด้วยการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ทันสมัย และเน้นความเป็นส่วนตัวสูง จุดเด่นของโครงการนี้คือ ทำเลที่ตั้งอยู่บนย่านทองคำ เอกมัย เป็นทำเลที่ดีมากๆสำหรับคนที่ชอบการแฮงเอาท์หรือใช้ชีวิตในเมือง ห้องนี้ตกแต่งพร้อมอยู่เฟอร์นิเจอร์ครบครันแบบนี้ ในพื้นที่ แปดสิบหก ตารางเมตร จำนวน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ตอบโจทย์ความเป็นส่วนตัวด้วยยูนิตที่ไม่มากจนเกินไป และมีการใช้ทุกพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ Facility ที่นี่สวยมากๆ และพรีเมียมสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำวิว สามร้อยหกสิบ องศา หรือสวนลอยฟ้าที่ร่มรื่น ฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครัน พร้อมห้องแบบ ไพรเวท พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่ออกแบบมาเพื่อการพักผ่อน และการใช้ชีวิตในเมืองอย่างแท้จริง การเดินทางง่ายสะดวกสบายใกล้ บี ที เอส เอกมัย และเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิท เพชรบุรี และทางด่วนอีกมากมาย และอยู่ในทำเลที่เป็นไลฟ์สไตล์ของกรุงเทพมหานคร สนใจเยี่ยมชมโครงการนี้ติดต่อคาค่าได้เลยนะคะ